สวัสดีครับ ผมช่างเป้าจากอำพันวิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีใส่โทนดิจิตอลนะครับ หรือโทน dcs นะครับของ Mobile Mini Retevis RT95 นะครับ เป็นตัวนี้นะครับวิธีใส่โทนมันก็ไม่ยากนะครับบางท่านถามว่าใส่โทนไปเพื่ออะไรนะครับ การใส่โทนมันเหมาะสำหรับการใช้งานเป็นกลุ่มนะครับ สมมุติว่าเรามีสัก5คนนะครับเราใช้ความถี่นี้นะครับ5คนนะครับ ก็ใส่โทนให้ตรงกันนะครับ ภายใน 5 คนก็จะสนทนากันได้นะครับคนนอกก็วอมาหาเราไม่ได้นะครับ นี่คือข้อดีของการใส่โทนนะครับอ่ะทีนี้เรามาเริ่มใส่โทน dcs หรือโทนดิจิตอลพร้อมกันนะครับ วิธีใส่โทนให้ทำแบบนี้นะครับ ให้กดฟังก์ชันไปหนึ่งทีครับปึ๊บเสร็จแล้วให้กด P5 หนึ่งทีครับปึ๊บมัน off อยู่เห็นไหมครับ ให้หมุนไปทางขวาครับปึ๊บอันนี้เป็นโทนCT นะครับหมุนไปอีกทีหนึ่งครับปุ๊บเป็นโทน dcs ตัวนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้ดัน volume เข้าไปหนึ่งทีนะครับ กดดันเข้าไปครับปึ๊บมันเป็นโทน 00 นะครับ นี่เลือกมา 1 โทนครับนี่ครับเลือกมานะครับ ท่านจะใส่โทนไหนเลือกมา 1 โทนนะครับนี่ครับ3 4 5นี่ครับเลือกไปนะครับ เลือกมา 1 โทนนะครับนะครับ เลือกไปเรื่อยๆนะครับอันนี้มันก็มีประมาณ 50 โทนนะครับ ได้โทนแล้วนะครับ ให้กด volume ดันเข้าไปครับปึ๊บเสร็จแล้วก็เรียบร้อยครับ สังเกต dcs จะอยู่ข้างบนเห็นไหมครับนะครับ นี่ก็คือเป็นการใส่โทนดิจิตอลเรียบร้อยนะครับนะครับลองไปทำดูนะครับ ลองมาทำดูวิธีใส่โทนดิจิตอลนะครับ ไม่ยากครับไม่ยากครับ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ